ค่ะกลับเข้ามาในช่วงที่สองของรายการของดีเมืองหลวงห้าสิบเขตนะคะตอนนี้พิมพ์ก็มานั่งอยู่ที่ห้องท่านผอเขตภาษีเจริญนะคะเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับท่านดีกว่าค่ะผอคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณพิมพ์สวัสดีครับ
ผอคะแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมนายโคสิทธิ์อักษรชาติ ผู้อำนวยการเขตภาษีเจริญครับ
ค่ะนะคะก็ผอได้ดูแลเขตภาษีเจริญ
ครับ
นี่เรียกว่าดูมานานยังคะ
ก็สำหรับการมารับผิดชอบในตำแหน่งผู้อำนวยการเขตภาษีเจริญก็ตั้งแต่วันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
อืม ค่ะ
ก็เกือบครบปีแล้วนะครับเกือบครบปีแล้วครับ
จะครบปีแล้วนะคะก็พูดง่ายๆว่าก็ต้องมีในเรื่องของพื้นที่นะคะต้องรู้ในเรื่องของพื้นที่ของเขตภาษีเจริญครอบคลุมพื้นที่จากไหนถึงไหนคะผอคะ
ครับ สำหรับพื้นที่ของเขตภาษีเจริญนะครับ ก็เป็นเขตที่อยู่ฝั่งธนบุรีเป็นหนึ่งใน สิบห้า เขต
อืมค่ะ
นะครับของเขตที่อยู่ทางฝั่งธนบุรี พื้นที่ประมาณสักประมาณ
อืม
สิบเจ็ดจุดหนึ่งแปด ตารางกิโลเมตร
อืมค่ะ
นะครับทิศเหนือเนี่ยก็จะติดกับเขตตลิ่งชันนะครับทิศใต้มีพื้นที่ติดกับเขตจอมทอง
ค่ะ
แล้วก็เขตบางบอน
อืม
ส่วนทางด้านตะวันออกก็มีพื้นที่ของเขตบางกอกใหญ่กับเขตธนบุรี
ค่ะ
ส่วนทางด้านตะวันตกก็มีเขตเดียวคือเขตบางแคนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นพื้นที่โดยโดยโดยรวมนะครับ
อ๋อ โดยรวม
โดยรวมส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่ของการเกษตรกรรมอยู่
ค่ะ อื
ครับ แต่ว่าเริ่มมี
ม
การพัฒนาในเชิงของอสังหาริมทรัพย์ขึ้นมานะครับ มีอาคารสูง
ค่ะ
มีหมู่บ้านจัดสรร
ก็เริ่มมีความเจริญเข้ามาเยอะมากีขึ้น
ม ใช่ครับ ใช่ประชากรก็อยู่ที่ประมาณสัก
อืม เยอะไหมคะ
หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันกว่าคน ก็ค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างเยอะครับ
อืมก็ก็เยอะอยู่นะคะถือว่าไม่น้อยเลยนะคะในเรื่องของประชากรในในพื้นที่
ครับผม ครับ
นะคะแล้วในเขตภาษีเจริญเนี่ยเรามีการมองหรือว่าวางนโยบายของเขตผอได้วางไว้อย่างไรบ้างคะ
คือตัวตัววิสัยทัศน์หรือนโยบายของเขตเนี่ยเรามุ่งเน้นตามนโยบายของคณะผู้บริหารกรุงเทพมหานคร ซึ่งมีท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับ
ค่ะ
ได้มอบนโยบายลงมา ส่วนของสำนักงานเขตภาษีเจริญเองเราเน้นในเรื่องของการบริหารจัดการสาธารณะนะครับ
อืม อื
ซึ่งเป็นอำนาจหน้าที่ของกรุงเทพมหานครโดยตรงอยู่แล้ว
ม ค่ะ
ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับในการที่จะให้บริการสาธารณะกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่
อื
หรือแม้กระทั่งพี่น้องประชาชนที่อาจจะมีความจำเป็นที่มาใช้บริการสาธารณะในพื้นที่เขตภาษีเจริญเองนะครับ
ม
ตรงนี้เราให้ให้ความสำคัญเป็นเป็นสิ่งแรก
ค่ะ
รวมทั้ง
อืม
วางเป้าหมายว่าจะพัฒนาเขตเนี่ยในเรื่องของความน่าอยู่นะครับ
ค่ะ
ให้เป็นเขตที่มีความ น่าอยู่อย่างยั่งยืนนะครับบนพื้นฐานของความพอเพียงซึ่งอาจจะมีพื้นฐานจากการเกษตรกรรมรองรับอยู่แล้วครับ
อืม นะคะ ซึ่งพูดง่ายๆว่าในเขตภาษีเจริญเนี่ยในภาคของเกษตรกรรมเกษตรกรเนี่ยก็ยังพอมีมอง
ครับ ยังพอมีอยู่ยังมีอยู่ครับพื้นที่ส่วนใหญ่ยังมีใช่ครับ
ให้เห็น นะคะ ยังถือว่าเป็นพื้นที่กรุงเทพที่ยังมีเกษตรกรเกษตรกรรมอะไรอย่างนี้อยู่ใช่ไหมคะ
ครับผม ครับ ครับ
แล้วในเรื่องของการวางกลยุทธ์ต่างๆนะคะของการพัฒนาหรือว่าให้ตอบรับกับนโยบายวิสัยทัศน์ที่ผอ.วางเอาไว้เป็นยังไงบ้างคะ
คือในในส่วนของกลยุทธ์ต่างๆเนี่ยนะครับเรา มุ่งไปที่การสร้างความร่วมมือด้วยนะครับความร่วมมือของ
อื ม
พี่น้องประชาชนแล้วก็ภาครัฐภาคเอกชนในพื้นที่เป็นหลักสำคัญนะครับ
ทั้ง ค่ะ
แล้วก็มองในเรื่องของ การเจริญเติบโตหรือการเปลี่ยนแปลงในเชิงของเศรษฐกิจนะครับที่
อืมค่ะ
กำลังมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างเห็นได้ชัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งการคมนาคม
ค่ะผอ
นะครับ มีเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน
อ่า
แล้วก็มุ่งที่จะให้
ค่ะ
พี่น้องประชาชนเนี่ยมีความพร้อมในเรื่องของการเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะครับเป็นมหานครแห่งการเรียนรู้รวมทั้งการส่งเสริมเรื่องของ
ค่ะ อืม
สิ่งแวดล้อมนะครับการเพิ่มพื้นที่สีเขียว
ค่ะ อ
และสิ่งสำคัญที่สุดืก็คือรักษา
ม
ในเรื่องของคุณภาพชีวิตแล้วก็เอกลักษณ์
ค่ะ
เดิมๆนะครับของพี่น้องประชาชนในพื้นที่เขตภาษีเจริญ
หมายถึงในเรื่องของความเป็นอยู่ของเขาแต่ดั้งเดิมใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับวิถีชีวิตวัฒนธรรมประเพณีนะครับ
อืมค่ะ
ตรงนี้ก็จะให้ความสำคัญเป็นที่ ต้องดำเนินการนะครับ
ค่ะเรานอกเหนือจากบริการต่างๆที่ทางเขตทุกเขตเนี่ยจริงๆก็มีการให้บริการในด้านเอกสารต่างๆด้านทะเบียนอ่ะพูดง่ายๆ
ครับ
นะคะเหมือนกันทั้งหมดแล้วในเรื่องของการบริการอื่นๆ ที่ทางเขตดูแล
ครับ
ตรงนี้จะมีบริการอะไรที่เกี่ยวข้องกับประชาชนที่อยากให้ผอ.ลองลองแนะนำ
อืมครับผม ขอบคุณคุณพิมพ์นะฮะสำหรับสำนักงานเขตภาษีเจริญเนี่ยก็คงจะให้บริการใน ขอบเขตของอำนาจหน้าที่ตามที่ที่
ค่ะ
โครงสร้างกำหนดไว้หลักๆนะฮะก็สิบฝ่ายรวมทั้ง
อืม
โรงเรียนด้วยนะครับ
อ๋อค่ะ
เรื่องของฝ่ายทะเบียนเรื่องของฝ่ายปกครองฝ่ายโยธาฝ่ายสิ่งแวดล้อมและสุขาภิบาลฝ่ายรักษาความสะอาดและสวนสาธารณะ
ค่ะ
ฝ่ายรายได้ฝ่ายการศึกษาฝ่ายการคลังฝ่ายเทศกิจฝ่ายพัฒนาชุมชนและสวัสดิการสังคมตรงนี้เราเราให้บริการอยู่แล้ว
อืม นี่คือโครงทั้งหมดที่เป็นบริการไม่ใช่แค่ทะเบียนอย่างเดียวที่คือเวลาคนจะมาเขตก็จะรู้สึกว่าอ๋อมาทำบัตรประชาชนอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ เป็นบริการเป็นโครงสร้างอ่าไม่ใช่ทะเบียนอย่างเดียว อ่าแต่ว่าโดยโดย โดยหลักๆเนี่ยที่พี่น้องประชาชนมามาติดต่อสำนักงานเขตเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการ
ค่ะ ค่ะ
ทะเบียนราษฎร์นะครับทะเบียนราษฎร
ทะเบียนราษฎร์ ตั้งแต่เกิด <laughs> จน
เรื่อง เกิดจนจน จนเสียชีวิตอ่ะนะพูดง่ายๆนะครับ
จนเสียชีวิตอ่ะจนตายนะคะเกิดจนตายอย่างเงี้ย
มีการแจ้งเกิดจนกระทั่งมาถึงการแจ้งการแจ้งการเสียชีวิตจน
ค่ะ ค่ะอืม
ได้ใบมรณบัตรไป
เห็นบอกว่าทางผอ.เองก็มีโครงการเยอะอยู่เหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
สำหรับโครงการสำคัญสำคัญในพื้นที่เขตภาษีเจริญเนี่ยถ้า เราเราดูพื้นที่เนี่ยนะครับจะเห็นว่า พื้นที่ของเขตภาษีเจริญเนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่
อืม
เป็นเชิงเกษตรนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงในเชิง
ค่ะ
โครงสร้างพื้นฐานนะครับการคมนาคมการอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นผลกระทบ
อื ม
มันก็จะมีมาตามมาในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับเรื่องของความสะอาด
อืมมา ค่ะ อื
เรื่องของสุขภาพอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นโครงการหนึ่งเนี่ยซึ่งขณะนี้ทางกรุงเทพมหานครเองก็ให้ความสำคัญอยู่เรื่อง
ม ค่ะ
ชุมชนสุขภาวะ นะครับพอยกตัวอย่างว่าอย่างถนน
อืมค่ะ
พุทธมณฑลสายหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
นะครับ จากการที่ได้มีการก่อสร้างแล้วก็ ใช้เป็นเส้นทาง
อืม
ให้กับพี่น้องประชาชน
ค่ะ
สิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของ พื้นที่บางจุดอย่างเช่นใต้สะพานอย่างนี้นะครับก็จะมี
ค่ะ
เศษขยะสิ่งของอะไรที่
อืม
ไม่จำเป็นหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็เป็น
ค่ะ
แหล่งมั่วสุม นะฮะทั้งเชื้อโรคทั้งความสกปรกอะไรต่างๆเราก็นำนำนโยบายเรื่องของสุขภาวะเนี่ยเข้าไปนะครับเข้าไป
อืมค่ะ ค่ะ อืม
ซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวจะจะ มีโอกาสพาไปดูนะครับว่า
ต้อง ได้ค่ะ ได้ค่ะ
จากสภาพที่ ใครเห็นแล้วเนี่ยนะไม่อยากเข้าไป
ว่ามีแต่กอง <chuckles> อยู่ใกล้เลยแค่ <chuckles> ค่ะ
ผ่านเลยไม่อยากอยู่ใกล้แต่ขณะเนี้ย ทุกคนอยากจะเข้าไปใช้พื้นที่นะครับนอกจากนั้นในเรื่องของการ
อืมค่ะ
ป้องกันแล้วก็กำจัดลูกน้ำยุงลาย
ค่ะ
นะครับซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดโรคไข้เลือดออกเนี่ยเราเรา
อืม
ทำเต็มพื้นที่เลยนะครับอันนี้ก็เป็นโครงการที่ที่ที่น่าสนใจนะครับที่อยู่ระหว่างดำเนินการ
ค่ะ นะคะคืออยู่ อยู่ พูดง่ายๆว่าแต่ละโครงการเนี่ยก็คือ ได้วางแผนเอาไว้แล้วแล้วก็อยู่ในระหว่างดำเนินการ
ครับ ดำเนินการนะครับ
นะคะ ก็เดี๋ยวอาจจะมีบางโครงการที่สามารถที่จะไปเยี่ยมชมได้
ไปเยี่ยมชมได้ครับผมยินดีครับ
นะคะอันนี้คือเป็นโครงการหลักๆ แล้วสถานที่ท่องเที่ยวหรือการดูแลในเชิงท่องเที่ยวนี้ทางผอ.ได้ดูแล วางแผนไว้อย่างไรคะ
คือคือในในพื้นที่เขตอย่างที่เรียนไปตอนต้นนะครับว่าพื้นที่ของเขตภาษีเจริญเนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่มีประวัติศาสตร์มีความเป็นมายาวนานเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยก็
ค่ะ อื ม
จะเป็นวัดนะวัดเก่าๆนะครับรวมทั้งวิถีชีวิตของพี่น้องประชาชน
อืม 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 ค่ะ
นอกจากนั้นก็ยังมี วัดที่สำคัญนะครับอย่างเช่นวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับซึ่ง
ค่ะ
ถ้าใครที่มาเขตภาษีเจริญก็ต้องหาโอกาสนะครับที่จะเข้าไป
ค่ะ อือฮึ
กราบ สักการะนะครับที่วัดปากน้ำภาษีเจริญหรือแม้กระทั่งที่วัดนางชีเนี่ยนะครับก็มีประวัติความเป็นมาในเรื่องของประเพณีการชักพระ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับ
นะ
รวมทั้ง ศูนย์การเรียนรู้ นะครับ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับซึ่งก็อยู่บริเวณถนนพุทธมณฑลสายหนึ่ง
อืมค่ะ คือเรียกว่ามีอะไรครบตรงนั้นเลย
ครบนะครบ
ค่ะ ท่านผอ.คะ แล้ววันนี้นะคะที่จะพาคุณผู้ชมแล้วก็พาพิมพ์เนี่ยไปชมโครงการหนึ่งโครงการ
ครับ
ได้เลือกที่ไหนเอาไว้คะ
อ๋อขอบคุณมากสำหรับสำหรับคำถามนี้นะครับคุณพิมพ์และก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
ค่ะ
วันนี้นะครับสำนักงานเขตภาษีเจริญก็จะพาท่านผู้ชมนะครับไป
ค่ะ
เยี่ยมชมโครงการถนนสวยนะครับ
อืมค่ะ
ถนนสวยเป็นโครงการที่ จัดทำขึ้นตามนโยบายนะครับของคณะรัฐบาลด้วยแล้วก็ตามนโยบายของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรนะครับเพื่อร่วม
ค่ะ ค่ะ
เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสมหามงคล
อืม
เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติครบเจ็ดสิบปีเก้า
ค่ะ
มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
อืมค่ะ
และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ
ค่ะ
สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ค่ะ
ซึ่งซึ่งท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ยได้มีนโยบายให้ทุกสำนักงานเขตนะครับ
ค่ะอื
พิจารณาดูว่าในพื้นที่ของแต่ละเขตนั้นนะ
ม ค่ะ
หาถนนขึ้นมาหนึ่งสายนะครับแล้วก็
อื ม
ให้เป็นถนนสวยนะครับ
ก็คือคัดเลือกจากถนนหลายๆเส้นในพื้นที่เขตที่มีอยู่ใช่ไหมคะอืม
ในในพื้นที่เขตใช่ครับผมนะ คัดเลือกขึ้นมาแล้วก็ดำเนินการในเรื่องของการปรับ ภูมิทัศน์พัฒนาภูมิทัศน์
ค่ะ
ให้เป็นถนนที่มีความสวยงามมีความสะอาดมีความปลอดภัยและที่สำคัญที่สุดก็คือพี่น้องชุมชนที่อยู่บริเวณ ถนน
ค่ะ
แล้วก็ประชาชน
อืม
เขตภาษีเจริญคัดเลือกถนนพุทธมณฑลสายหนึ่ง
กำลังจะถามเลยว่าคัดคัดถนนสายไหนออกมาค่ะ
นะครับ ว่า สายไหนนะครับใช้ถนนพุทธมณฑลสายหนึ่งนะครับเป็นถนนสวยที่เราเนี่ยได้ได้
อืมค่ะ
ได้ดำเนินการไป ไปแล้วบางส่วนนะครับตามนโยบายของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ยแล้วก็ได้มีพิธีเปิด
ค่ะ อืม
อย่างเป็นทางการไปแล้วนะครับเมื่อวันศุกร์ที่
ค่ะค่ะ
สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับโดยที่ผ่านมานะครับโดย
อืมที่ผ่านมานี่เอง ค่ะ
ได้รับความกรุณาจากท่านที่ปรึกษาของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
ท่านเพียงใจวิสรุตรัตนะนะครับท่านได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
แล้วก็ในเอ่อขอบเขตของพื้นที่ที่ดูแลระหว่างทั้งเส้นเลยหรือเปล่าคะพุทธมณฑลสายหนึ่ง
สำหรับถนนพุทธมณฑลสายหนึ่งที่
อยู่ในความรับผิดชอบของเขตหรือเปล่าคะ
ที่อยู่ในความรับผิดชอบของเขตภาษีเจริญเนี่ยมีความยาวประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตรคือเริ่มต้นจาก
อืม
ทางแยกที่ถนนเพชรเกษมนะครับไปจน
ค่ะ
สุดเขตก็ประมาณ คลองบางเชือกหนังนะครับจากนั้นไปเนี่ยก็จะเข้าพื้นที่ของเขตตลิ่งชัน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนที่เขตภาษีรับผิดชอบมันก็ประมาณ
ค่ะ
สองจุดห้า
อืมค่ะ
กิโลเมตร นะครับความยาวสองฝั่งนะครับ
ค่ะ
ไปกลับก็ตีสักประมาณสักห้ากิโลเมตร
ห้ากิโลก็คือถ้าเกิดเราสามารถจะเดินออกกำลังกายต้นทางจนไปถึงสุดสองกิโลเมตรขึ้นเดินกลับมาเนี่ยก็ห้ากิโลก็เยอะอยู่เหมือนกัน
เดินกลับมาก็ห้ากิโลเมตรนะฮะก็เยอะอยู่เหมือนกันครับ
นะคะก็แต่เป็นสถานที่ที่สามารถที่ไปเดินเล่นอย่างนั้นได้ด้วย
ครับ ได้ครับได้ครับ
นะคะแล้วมีภาพของถนนสวยแบบว่าที่ทางผอวางไว้ในใจ วางไว้ยังไงว่าจะต้องแบบอ่าเป็นต้องคอนเซปต์แบบไหนรูปแบบแบบไหนที่อยากจะให้
ครับ คือคือ
นำเสนอ
สิ่งที่ทางเขตโดยคณะผู้บริหารเขตแล้วก็
ค่ะ
ภาคีเครือข่ายที่ร่วมกันคิดเนี่ยนะครับอยากจะให้ ถนนเส้นนี้นะครับเป็นถนนที่มีความสวยงาม
ค่ะ
มีความปลอดภัย ทั้งในเรื่องของสิ่งแวดล้อมความเป็นระเบียบเรียบร้อยของเมืองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผิวจราจร
อืม ค่ะ
ทางเท้า
ค่ะ
ต้นไม้
ค่ะ
สายเคเบิลต่างๆเหล่านี้นะครับ
อื ม ค่ะ
เป็นความมุ่งหวังนะครับแล้วก็ความที่ถนนพุทธมณฑลสายหนึ่งนะครับเป็นถนนที่มี
ค่ะ
ร่องน้ำตรงกลางเนี่ยนะครับซึ่งมีขนาดกว้างประมาณสักสิบเมตรได้เนี่ย
ค่ะ อืม
ก็คิดว่าอยากจะทำบางสิ่งบางอย่างนะครับ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถด้วยนะครับก็คิดไว้ว่า
ค่ะ
เมื่อพี่น้องประชาชนเข้ามาในพื้นที่ของเขตภาษีเจริญปั๊บจะรู้เลยว่าตรงนี้ คือ เข้าพื้นที่เขตภาษีเจริญแล้วนะครับก็จะมีมีสัญลักษณ์บอกเลยตรงร่องน้ำกลาง
มีสัญลักษณ์บอก ค่ะ ค่ะ
เมื่อเข้าพื้นที่เขตมาเนี่ยครับจากถนนบรมราชชนนีมาเนี่ยมาตาม
ค่ะ
สายหนึ่งพูดง่ายๆนะสายหนึ่งในพื้นที่เขตตลิ่งชัน
ค่ะ ค่ะ
พอเข้ามาปั๊บเนี่ย
ค่ะ
ก็จะพบ ร่องน้ำตรงกลางนะครับซึ่งจะมี
ค่ะ
รูปเรือ สุพรรณหงส์พร้อมพระบรมฉายาลักษณ์ของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนี่ยประดิษฐานอยู่ซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวจะจะให้ดูที่ตัว
ค่ะ ค่ะ
ตัว
อ่า
โมเดลที่เราคิดไว้นะครับเป็นเป็นความตั้งใจที่จะทำให้เกิดขึ้น
ค่ะ นะ
อธิบายอาจจะไม่เห็นภาพ
อาจจะไม่เห็นภาพ พยายามจะจินตนาการตามนะคะแต่อาจจะไม่เห็นภาพต้องไปดูตัวโมเดล
อ่า ครับ ครับ
แล้วต้องพาไปดูสถานที่
ครับครับยินดีครับยินดีครับ
จริงกันด้วยนะคะแล้วสำหรับโครงการนี้เราวางแผนไว้ระยะสั้นระยะยาวแค่ไหนคะผอ
เออสำหรับในในการ ทำงานตามโครงการถนนสวยเนี่ยนะครับเราก็ ทำไปจน สิ้นปีนี้ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แต่ว่า
ค่ะ
บางบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราสามารถทำได้ได้สำเร็จทันทีเลยอย่างเช่นเรื่องของการดูเรื่องผิวจราจรเรื่อง
อืม ค่ะ
สัญญาณไฟจราจรป้ายเครื่องหมายจราจรแล้วก็การขอความร่วมมือกับทาง
ค่ะ ค่ะ
ภาคีเครือข่ายเรื่องการสื่อสารอย่างเงี้ยนะครับก็ได้ดำเนินการไปไปบางส่วนแล้วแต่ว่าหลายๆส่วนนะครับอาจจะต้องใช้ระยะเวลาที่มา
ค่ะ ค่ะ
กำหนดวางแผนอีกครั้งหนึ่งอย่างเช่นที่ที่พอเรียนเมื่อสักครู่ว่าตัวสัญลักษณ์นะครับที่เข้าพื้นที่เขตอย่างเงี้ยซึ่งอาจจะต้อง
ค่ะ ค่ะ
มีขั้นตอนในการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเช่น ทางสำนักการโยธานะครับ
ค่ะ
ที่ยังรับผิดชอบถนนสายนี้อยู่นะครับแล้วก็
ค่ะ
สำนักการจราจรและขนส่งนะครับแต่ขณะนี้ก็เตรียมในเรื่องของการดูแลเรื่องความสวยงามก็ความเป็นระเบียบเรียบร้อยของ
นะคะ ค่ะ
ต้นไม้เป็นหลักนะครับ
นะ นะคะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปชมพร้อมๆกันด้วยนะคะ
ครับผม ครับยินดีครับ
แต่ว่าช่วงนี้นะคะเราจะพักกันสักครู่นะคะผอ.ยังอยู่กับเรา เพราะว่าวันนี้จะพาไปดูถนนสวยนะคะ ที่พุทธมณฑลสายหนึ่ง ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ